ละครสั้น FC เรื่อง รถตู้จับเด็กตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ แม่ค่ะวันนี้หนูอยากไปเล่นสนามเด็กเล่น ไม่ได้นะลูกแม่ดูข่าวว่ารถตู้จับเด็กอะ รถตู้จับเด็กหว่างนี้มีเยอะแล้วนะลูก แม่ค่ะไปเชื่อความโบราณทำไมอะแม่ก็ไม่เชื่อคำโบราณแต่เขาในข่าวเขาบอก ถ้าลูกอยากไปแม่ก็ไปได้แต่แต่ว่าต้องมีแม่ไปด้วย หนูอยากไปกับเพื่อนคนเดียว เพื่อนเขาไปกันหมดแล้วค่ะหนูสายแล้วเนี่ย โอ้ยลูกไม่ฟังแม่เลย ก็ได้ก็ได้ลูกระวังตัวด้วยนะ ค่ะคุณแม่ แม่คะหนูไปก่อนนะคะจ้าลูกจ้าจ้ารถตู้จับเด็กนะเหรอไม่มีหรอก คันสีดำๆนั่นรถอะไรอ่ะ นั่นรถอะไรเนี่ยเธอไปบอก เอ๊ะมีเหมือนมีเพื่อนฉันยืนอยู่ด้วยเฮ้ยน้ำมันเตอร์น้ำมันคอปเตอร์นี่นาทำยังไงดีเนี่ย เอ้ยโทรหาคอปเตอร์ดีกว่าว่าไงพิมพ์คอปเตอร์นายรีบออกมาเลยนะเพราะว่ามีคนจับเด็กที่อยู่ข้างๆนายรถตู้คันสีดำอ่ะเอ๊ะรถตู้คันสีดำอะไรไหนอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ข้างๆฉันพอดีเลยอ่ะ รถตู้อะไรอ่ะรถตู้จับเด็กไงมันกำลังมองนายอยู่น่ะฉันอยู่ข้างๆบ้านฉันเนี่ยฉันกำลังจะเดินไปสนามเด็กเล่นฉันขอกระโดดออกไปด้านนอกเออนายรีบกระโดดออกไปด้านนอกเลยนะ อึ๊บอึ๊บ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไหนฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ ป้าครับป้าเฮ้ยนั่นไงคอปเตอร์อยู่ไหนอะ คอปเตอร์เดี๋ยวฉันรีบเดินไปหานายนะ รถตู้ไม่เห็นไม่เห็นฉันหรอก คอปเตอร์ในรถตู้มันมีกี่คนอะนายเห็นหรือเปล่า เราเห็นเราเห็นมีหลายคนเลยอะ มันมีอีกไม่ใช่หลายคนขนาดนั้นนะมันมีอีกสองคนคอปเตอร์นายรีบไปแอบที่พุ่มไม้ก่อนเดี๋ยวฉันไปแอบที่บ้านข้างหลังฉันโอเคโอเค เดี๋ยวฉันจะหาวิธีไปรับนายนะโอเค เด็กมันหายไปไหนกันหมดเนี่ยโถ่เอ้ย นายครับแต่ว่ามันก็ดีนะครับ เพราะว่ารถเรากระจกมันมองไม่เห็นอะ ดีเหมือนกันไม่มีใครมอง เอองั้นเดี๋ยวกลับบ้านไปก่อนก็ได้ กลับบ้านไปก่อนก็ได้โอ้ยตายแล้วเสียดายเลย คอปเตอร์เดี๋ยวฉันจะแอบมองมันก่อนนะคอปเตอร์ว่ามันอยู่บ้านหลังนั่นไงรถมันอยู่ตรงนั้นนี่เอง เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ยอยู่ซอยบ้านฉันเลยรอให้มันออกรถไปก่อน ไปตรงอื่นดีกว่า ฉันว่าทางอื่นไปดีกว่า ไม่มีทางไหนไปแล้วอะ จะไปทางไหนดีนะ ทางนี้ก็ไม่มีทาง จอดที่ร้านค้าก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะมีเด็ก คอปเตอร์ฉันไม่เห็นมันแล้วอ่ะ อ๋อ มันไปจอดที่อยู่ที่ร้านค้านายรีบวิ่งมาหาฉันเลยนะคอปเตอร์ เฮ้ยต้องรีบวิ่งไปหาแคลร์แล้ว แคลร์แคลร์ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่ คอปเตอร์รีบวิ่งมาเลย รีบวิ่งมาเลย โอ้ยฉันโล่งอกไปเลยอ่ะ ฉันบอกนายแล้วว่าอย่าไป ไม่เป็นไรก็ถือว่าดีแล้วนะที่นายไม่ถูกโจรจับ งั้นเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปบอกแม่เราให้แจ้งความดีกว่าไหม โอเคโอเค พ่อนายอยู่ไหนเนี่ย พ่อฉันไปทำงานแม่ฉันก็ไปทำงานอ่ะ ฉันก็เลยแม่ฉันก็เลยมาส่งฉันไปที่สนามเด็กเล่น ไปไปหาฉันก่อน เดี๋ยวฉันจะ ไปหาตำรวจก่อน แม่ฉันน่ะโทรหาแม่ฉันตั้งนานแล้วแหละ เดี๋ยววิ่งไปหาตำรวจกัน คุณตำรวจคะ คุณตำรวจ ว่าไงจ๊ะ พอดีว่ามีโจรนะคะแบบ เป็นคนจับเด็ก อยู่ที่ไหน เขาอะจอดรถอยู่ที่ ที่ร้านขนมอะค่ะ ที่ซูเปอร์ซูเปอร์มาร์เก็ต จริงเหรอหนู ใช่ค่ะ จอด เขาอะจอดอยู่ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ หนูกำลังโทรหาแม่หนูเดี๋ยวแม่หนูจะพาไปเองค่ะ โอเคจ้ะโอ้ยรีบเอารถไปก่อนดีกว่ารีบเอารถกระโดดไปเลยกระโดดไปเลย บอกให้ลูกฉันมาดีกว่า นั่นไงคะคุณตำรวจแม่หนูมาแล้ว มันอยู่ไหนเนี่ยต้องถามลูกฉันก่อน ลูกลูกคุณตำรวจ เอิมโจรมันอยู่ไหน มันอยู่ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะแม่ จริงเหรอลูก คุณตำรวจคะรีบตามดิฉันมาเลยค่ะ ได้แค่สี่คนนะคะ นั่งไม่พอ เอิมผมไปแล้วครับ ผมละครับ คุณก็ไปเองนะคะ ผมไม่ไปดีกว่าถ้าไปเอง อยู่ไหนลูก อยู่ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เอิมคุณคะ ว่าไงคะ คุณต้องไปจอดที่ข้างหลังร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ได้ค่ะคุณตำรวจดิฉันรีบไปจอดข้างหลังร้านซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตมันอยู่ตรงไหนอะคะ นี่นะคะเลี้ยวไปเลยค่ะคุณตำรวจเลี้ยวไปเลย ฉันรีบค่ะ โอเคค่ะ จอดแคมป์ตรงนี้นะคะ ฉันต้องดูก่อนนะคะว่ามีรถตู้หรือเปล่า นั่นไงคะ คุณตำรวจมีรถตู้คันสีดำอยู่ด้วย เดี๋ยวอ้อมไปเลยนะคะ อ้อมไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ คุณตำรวจ เอิมเดี๋ยวฉันทำทางก็ได้นะคะ คุณตำรวจ โอเค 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 เดี๋ยวไปอยู่ด้านหลังรถเลยนะ รถมันกำกระจกมองไม่เห็น โอเคค่ะ ตำรวจคะพวกมันมีกันสามคนค่ะ ลูกๆมอบตัวซะเถอะ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย เฮ้ย พวกนายหนีแล้วหนี ไม่ไม่ผมจะไม่หนี ทำไมล่ะทำไม เฮ้ยรีบหนีรีบหนีรีบหนีโอ้ยล้ม พวกนายรอฉันก่อน เออแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วรีบวิ่งรีบวิ่งวิ่งวิ่ง นี่แน่อย่าไปไหนนะอย่าไปไหนนะ อย่าไปไหนนะ โอ๊ยคุณนายไม่รอฉันละโอ๊ยไม่นะคุณตำรวจผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมบอกแล้วผมไม่ได้ทำจริงๆฉันไม่ใช่นายหรอกว่านายไม่ได้ทำอ่ะโอ๊ยเจ็บอ่ะเจ็บโอ๊ยไม่น่าล้มเลยอ่ะเรา โอ๊ยเจ็บเลยอ่ะเจ็บ นายโดนจับเข้าคุกแล้วนะ ไอตัวมนดำนี่นายว่านี่แกว่าฉันเหรอก็ใช่นะสิ ฉันนะว่านายตำรวจคะไม่ต้องไปจับมันหรอกค่ะ ใจที่ไม่จับฉันกูก็จะจับแกให้ได้ ไปกันเถอะค่ะคุณตำรวจ กลับบ้านกันดีกว่า ปล่อยให้มันตายกลางฝนไปเถอะค่ะ ลุกนั่นไงคะคุณตำรวจ สองคนนั้นมันอยู่ตรงนั้นไม่ต้องจับมันหรอกค่ะ ไม่ต้องจับมันหรอกค่ะคุณตำรวจเรื่องนี้จบไปแล้วก็จบไปเลย เรื่องนี้ก็จะจบไปด้วยดีนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะกับละครสั้นเรื่อง รถตู้จับเด็กนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะ บอกเลยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์คลิปสนุกสนุก นะคะ ตรงนั้นก็ถูกไฟไฟไหม้นะ โอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้คุณตำรวจไม่คิดจะช่วยหน่อยเหรอคะโอ้ยช่วยผมหน่อยนะคะคุณตำรวจโอ้ยตายแล้วไฟไหม้ คุณตำรวจไม่ช่วยหน่อยเหรอคะ ไม่ค่ะฉันไม่จะไม่ช่วย ค่ะแล้วฉัน อย่าเบรกเอ็ดนะคะ เธอก็ได้ตายไปทั้งคนทั้งหัว โอ๊ยตายแล้วไฟไหม้ทำยังไงเนี่ย รถก็พังอะไรก็พังไปหมดเลยอะ โอ้ยรถพัง เอือ รีบขึ้นไปหลังคาดีกว่าไฟไหม้ไฟไหม้จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง เรื่องอะไรรู้เปล่า เรื่องรถตู้จับเด็กนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ Facebook เพจไม่มีนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ
อืม